สำหรับคนที่คิดที่จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกขี่ไปเรียนมหาลัยนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายังไม่ทราบค่างวดรถคันนี้ เพราะรถเก๋งคันนี้นะครับ จ่ายต่อเดือน สามพันเก้าร้อยสามสิบ บาท รถคันนี้คือ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท สำหรับลูกค้าที่เครดิตดี รับรถจะไม่มีค่าใช้จ่าย ย้ำว่าจ่ายต่อเดือน สามพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ เป็นรถสีขาวออกรถกับผมได้ยางใหม่เอี่ยมสี่เส้นประกันภัยของแถมต่างๆ อีกมากมาย ทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ มาในโทนสีดำเกียร์อัตโนมัตินะครับ สภาพดีสภาพใหม่จริงๆครับ รถคันนี้เนี่ยผมรับประกันให้ว่าเป็นรถที่สภาพเดิมสวย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน อย่างแน่นอนนะครับ จ่ายต่อเดือน สามพันเก้าร้อยสามสิบ บาท ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกขี่นะฮะ เรื่องสภาพรถไว้ใจผมได้เลยนะครับ ผมจะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ รถยนต์มือสองเจ้าของขายเองซื้อกับผม นิเวศ ปีตะกุล